พระสงฆ์สั่งด้วย
นานๆนะคะ คุณรัตนาเขาจะได้มาเจอแฟนเขาสักทีหนึ่งโอ้ยก็นั่งกันใกล้ชิดสนิทสนมเลย คุยกันโอ้ไม่ได้เห็นกันมาแบบครึ่งปีอะนะ
เนี่ยไปบอกใกล้ๆชิดเนี่ยเขาก็เดินนี่ได้
FC จ๋าเนี่ยเขาเขาเป็นแฟนกัน เนี่ย
อีนี่ดอกทองก็จะตายเร็วมาแต่งเรื่องเราในบ้านเราเงี้ย
แล้ววันเนี้ยนะอุตส่าห์บอก อุตส่าห์บอกเขาว่ามางานบุญ
เอามาถ่ายให้หลานถ่ายรูปนี้หนึ่ง
บอกไม่ได้มาหาผู้ชายโอ้โหแต่งเนื้อแต่งตัว
มามามานะ
จะให้เราทาปากทาหน้าให้เนี่ย บอกแต่งไม่ได้มาแค่งานบุญ
อีดอกทองคนนี้ขอให้ตายเร็วเลยค่ะ
บอกไว้ว่า
จากนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
เบาๆก็ได้คุณรัตนา
เนี่ยกูจะพูดให้พระได้ยินพระสั่งเลย
นะ คุณไม่ต้องพูดดังหรอก
บอกอีคนนี้เข้ามาในบ้านเธอนะ
อืม
พูดดัง ๆ เลยอีนี่ก็จะตายเร็ว
สไตล์ของรัตนานะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบจ้ะนะ ไม่พอยังให้เขาขนกลับบ้านอีกดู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 หลักฐาน ดูหลักฐานนี่นี่เขาสั่งให้ให้น้องน่ะใส่ถุงกลับบ้านให้ด้วย ดู ดู แล้วก็ซองก็ไม่ช่วยเขาด้วยนะ
อีนี่ตายเร็ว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 เลยค่ะ
อ่ะจริงอันนี้หลานคนคนหลาน
อิ่มแล้วก็ไม่ยอมล้างจานอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปหน่อยสองนิ้วนะครับ
โอ้โห คุณรัตนาห่อเลนี่สุดยอดจริง
สองนิ้วด้วยบ้าง
ๆ
อ่าไม่ต้องก็ยิ้ม
เดี๋ยวต้องเก็บหลักฐานมาให้อาจารย์หมอดูซะแล้ว
ใส่แม่เลย
ให้อาจารย์หมอดูซะแล้วรัตนา
โอเคว่าจะจะจะลงร้อยหนึ่งร้อยก็ปากก็ไม่ยิ้มอ่ะ
โดน
เนี่ยเนี่ยหลานหลานพี่มาโนดเขา คุณรัตนา
มึงไม่ต้องมาออกปากอย่างนี้เลยอีควาย
เออ อืมคุณเห็นอะไรคุณก็จะ
พระสงฆ์โมดเลยนะอีนี่จะตายเร็วคนมันตายจะมาแอบยิงมัน
คุณอย่าไปกัดคอน้องเขานะ
แจ็คบอกว่าขอตังค์ป้ารัตนา
อืม
จริงเมื่อกี้ไม่ถ่ายเขาถ่ายคนสวยจริง
เดี๋ยว อย่าไปกัดคอเขานะ อย่าไปกัดคอเขานะ
ก็มึงอย่ามานั่งบ้านกูนะอีควายดองอีควายดองอีช้างเย็ด
มันยังไม่มืดนะอย่าอย่าเพิ่งถอดหัวถอดไส้ออกมานะ
แล้วมาทำนี่แหละคน
มันยังไม่มืดอย่าเพิ่งถอดหัวถอดไส้
คนไม่ตายเขากระทืบกันเลยเขาบอกศักดินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงประสงค์ทำกางเขนได้เลย
ขอร้องขอร้อง อืม
เขาบอกชีวิตจริงนะอีนี่ไม่ใช่
คุณรัตนาจ๋าคุณรัตนา FC ถามว่าคุณหายใจทางไหนจ๊ะทางเหงือกหรือว่าทางผิวหนังคะคุณรัตนา
มึงอะทางหี
เหรอขอบคุณที่ชม
ลงแล้ว เออ
ไงน้องน้องจ๋าเหม็นเหม็นปากไหมเพราะเขาก็ใช้เอ่อเอ่อยาสีฟันของดรพีนะคะ
ป้านาให้พร FC หน่อยให้พร FC หน่อย
เออ
ขอพระอวยพรมาก ๆ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออให้พร FC ด้วย
โดนทุกงวด เห็นอย่างนี้
ขอให้อีนี่ตายเร็ว ให้ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลยค่ะ
เห็นโดนทุกงวดแล้วปากก็ที่หนึ่งเขาได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เนี่ยบ้านฉันก็คือศักนินรัตดาวาสนาดานในยมาโนดรัตนา วัฒนาสายลุงชีวิตที่แท้จริงพระสงฆ์ก็บอก
ใครถาม
แล้วกูอธิบายเขาฟัง
บอกเขาไม่อยากฟังเราไม่รู้กี่รอบแล้วแต่กมาเนี่ย
เขาบอกอีคนนี้เนี่ยอีเฮียคนนี้เนี่ยเขาตีนกระทืบเลย
กี่กี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยพูดอย่างตั้งแต่มาเนี่ยถึงห้าสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย
พระมา ตอนนี้พระหนีกลับแล้ว
โอ้โหน่าสงสารใครใครเขาเองเอาพี่ไปส่งแล้ว
เอ้ยเองนี่แหละ
เอาเหรอ
ดีนะคะเมื่อกี้ถ้าเรามาทันพระนะ
ไปแล้ว
คุณรัตนาไม่กลับแน่เลยค่ะ
ไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วครับผม
ตีสวัสดีค่ะ
กลับก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนนะเมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลยผมกลับก่อนนะให้พรหน่อยกลับก่อนนะครับสวัสดี
ไม่ต้องพูดกูไม่พูด
เอา
ป้าให้พรพี่ตีหน่อยนึง
ผมพูดดีนะ ผมพูดดีนะ
มึงไม่ต้องมาสอนกูเลยอีควายดอง
ให้พรเขาหน่อยนึง
กูจะบอกกับพี่โนดชีวิตจริงเลย
เร็วให้พรพี่ตีเขาหน่อยนึงเร็วๆแป๊บเดียวเอง
เอาไปโชคดีมีสุข โอเค
สาธุเออสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปแล้ว
แค่นี้จะตาย
แค่นี้มึงมาบ้านกูก็จะตาย คนมันตายพูดกันอะ
นี่นี่
เดี๋ยวเป็นเพื่อนพี่โนดเขาบอกเขาจะแอบยิงมัน
นี่ มาจากบ้านเหนือขอโทษมาจากบ้านเหนือ
มึงก็ไปสิ
นี่ลูกคุณที่คุณมาทิ้งไว้อะแล้วคุณคลอดมาทิ้งไว้คุณรับผิดชอบด้วย คุณรัตนา เอออุ้ยเป็นไงคะ FC จ๋าโอ้โหพ่อแม่ลูก อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
อีดอกทองควายเย็ดเนี่ยมันอยู่บ้านกูทำไมเลยอีควายเย็ด
ดูสิ พ่อแม่ลูก นานๆเจอกันที โอ้ดูสิโอ้ยตายแล้ว ดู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 จับกล้องจับแก้มด้วย ไม่รู้มือล้างแอลกอฮอล์หรือยัง ดูดิเออเราเราดูภาพไปก่อนนะ FC จ๋าไม่จะไม่อยากขัดคอเขาหรอกนะนานๆเขาเจอกันที ปีครึ่งแล้วเขาไม่เจอกันน่ะ
ใครจะไปฟังอีปากดอกทองนะ
นะ
พี่ชายเราคือพี่โนดศักดินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลูกพระสงฆ์เขาสับอีนี่เลยเอาตีนทืบ
อืมไม่ไม่ต้องอายหรอกคุณรัตนาหอเลโหน่ะได้เจอลูกที
เขามองใหญ่เลยนะ
เฮ้ยดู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 แต่เด็กดูอ่ะ เด็กเด็กตกใจอ่ะเฮ้ยใช่แม่เขาเปล่าวะ หน้าแปลกวะคนเนี้ยมันแก่จังวะแม่กูแก่จังวะ
พอเขารู้ก็ถามว่าอีนี่ใช่ควายไหมคะ
นะ เออ
เธอเธอถ่ายรูปเงียบๆนะ
แกแก
น้อง
เรียบร้อยทุก
แก
น้องมีบุญ
คนเลย
ชอบเด็ก
บอกว่า
แกชอบเด็กนะ
ใช่แม่ไหมเนี่ยใช่แม่ทำไมแม่ผมมันแก่อย่างนี้เนี่ย
ป้าจ๋าป้าป้าจ๋าป้าเขียนกางเขนให้ให้หลานหน่อย
อ๋อ
โอเค
เขียนกางเขนให้หลานหน่อย
โอ้ยจับมือเราเลยนี่
ระวังระวังหนังหลุดลูกเพิ่งฉีดฟอร์มาลินขึ้นขวดเองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหลุดลูกค่อยๆนะลูก
พระจ๋าฟังเสียงอีแหกสีนี่ด้วยเนี่ย ให้ตายเลยค่ะ ชีวิตจริงเราศักดินรัตดาวาสนา ดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
ป้าจ๋าเขียนกางเขนให้หลานหน่อย ป้าจ๋าเขียนกางเขนให้หลานหน่อย
คนแถวบ้านเขาบอกอีนี่ไม่ใช่เลยนะเอาตีนกระทืบกันเลย
ป้าจ๋าเขียนกางเขนให้หลานหน่อยเขียนกางเขนน่ะ
โอเค โอเคเออ
โอ้โห
เขาหน้าตาน่ารักดีนะ
มือ มือมือคุณแอลกอฮอล์อย่างอะมือคุณอะ
ไม่ต้องมาถามกูเลยอีควายดอง
เขาชอบเด็กเขาชอบเด็ก
คุณพระ คุณพระให้เรียกคุณพระ
เดี๋ยวใส่ลุงกระจิตจะมาจ๋า
เจ๊จ๋าเจ๊ต้อย น้องชื่อคุณพระค่ะ
เออโอเค
เรียกไหนเรียกคุณพระ
ชื่อจริงนะคุณพระ
แหม คุณหมอขา
โอ้ยจับมือเราแน่นเลย
เขาคลอดทิ้งไว้นานเขาฝากคนอื่นเลี้ยงเขาก็เลยลืมชื่อลูกเขาเอง
คุณพระคุณพระเอ้ย
เขาจำแต่สามีเขาได้คนเดียวอะค่ะ
คุณพระเอ้ย คุณพระเอ้ย
เขาจำสามีเขาได้คนเดียวน่ะ
คุณพระเอ้ย
ลืมลูกตัวเองแล้ว
คุณพระเอ้ย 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 หนู
นั่งเล่นอยู่นะเนี่ย
อะเบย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 
คุณหมอคงจะเล่นแก้ม
อะเบยเบยเบยทำไมอะคุณพระ
เดี๋ยวเข้ามากินข้
โหนัดนัดอีกแล้วไม่มีแล้วเหรอเต็มเหรอ
คุณพระเอ้ย
น่ารัก
เมมเต็ม
คุณพระเอ้ย
มากเลย
คุณพระ
น่ารักมากเนาะดูหอมแก้ม
คุณ
เอา
หน่อย
AirDrop อันนี้ไปก็ได้
แค่อัด
คุณพระอะบุย
คุณหมอ
อะบุยบุย
คุณหมอรู้ไหมว่าทำไม
บุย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 
ทำไมทำไมคุณพระไม่ยอมหันมาคุยด้วย เพราะปากเหม็นก็เลยไม่เอาไง ก็เลยหันไปทางนู้นไง
อย่าไปฟังอีปากสักกระเบือพูดนะ
พระเอ้ย
มันไม่ใช่คนบ้านฉันเลยมันร้ายกาจพระสงฆ์เขาเอาตีนกระทืบเลย
โอ้ย
เขามองฉันเป็นคนดีเรียบร้อย บอกรัตนาห่อเลดีนะมาโนดห่อเลดี ใส่ลุงติดห่อเลดีหมดเลย อีนี่มาบ้านเธอเขาเอาตีนกระทืบกันเลย
ห่อห่อเลยแล้วห่อศพจ้ะ
มึงไงเนี่ยตัวมึงห่อศพ
ดีแล้วไหนให้ฉันพักมั่งเลยให้ฉันพักมั่ง
อีกนาทีนึง
โอ้โห
ดูเนี่ยนะ FC จ๋านานๆเขาเจอกันทีอะปีครึ่งแล้วนะเอ่อผัวเมียไม่เคยไม่เจอกันเนี่ยเจอลูกด้วยเนี่ยเขาฝากให้พ่อเขาเลี้ยง
กูยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกัน
แต่ตัวเองน่ะมามาหาผู้ชาย
นี่เขาจะตบปากมึงแน่มาแต่งเรื่องผัวเมีย อีปากสักกระเบือ พี่โนดพี่นาย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม
ศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนา วัฒนาใสลุงพระสงฆ์บอกอย่างนี้ อีคนนี้มาพูดอะไร ผมอยู่ที่วัดผมเอาตีนกระทืบแล้วเอามือสับเอาเอามาเอามีดสับแหละ
เอามือเอามือเอาใจเย็นๆใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเจ็ดนาทีแล้ว
เออกูใจเย็นแน่เลยคนมาตายก็พูดกันเนี่ย
เจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยว
อ่ะอ่ะลาก่อนอ่ะ
ขายของตรงนี้ขายของตรงนี้อ่า เดี๋ยวจะได้เวลาจะลงไลฟ์ไปย่าขอขายของนิดนึงก่อนนะรัตนาเขาไม่ช่วยขายของแล้วกินกินกับนอนอยู่ที่บ้านคุณหมออย่างเดียว
แต่อีนี่มาอยู่บ้านฉันแต่อีนี่มาอยู่บ้านฉันนะ
ของเขิงไม่ช่วยกันขายเลยนะ FC อ่าสนใจใครสนใจปั๊บเอ้ยป้าอยู่ก่อนขายของก่อน
มันแต่งเรื่องพระ อีควายดอง
อืมขอขายของแป๊บนึงก่อน
เดี๋ยวพี่โนดมา
หยุดก่อน
ไปอีกหน่อยนึงอ่ะ ตำรวจมา
ดูนี่บ้านเรามันไม่แหกเสียงอย่าง
ข้างบ้านแจ้งไปแล้ว
หยุดก่อนห้านาที
เงี้ย
จะขายของก่อนอ่ะสนใจใครสนใจปลาป่องนอเตอร์พีนะคะ
มึงขายไม่ได้หรอก
น้ำปลาร้าปลานอเตอร์พีกาแฟเพื่อสุขภาพเอ่อน้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อยาสีฟันนะคะสอ่าของดรพีสไตล์ปากดี
อีสัตว์
ใช้แค่อืมแค่เม็ดถั่วเขียวนะ
แต่เด็กคนนี้น่ารักนะ
จะกินปากป้ารัตนานะจ๊ะ แล้วก็น้ำปลาร้ารอก่อนนะของกัญชาเดี๋ยวใกล้ลงอย.แล้ว เดี๋ยวจะมีขายอีกรอก่อนนะจ๊ะเพราะผู้ผลิตเนี่ยคนคนนี้คนนี้ก็เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ รัตนาห่อศพโอ้ยไม่ใช่รัตนาห่อเล
โอ้ย
เดี๋ยวยังไงเราลา FC ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เจอกันอีกภาคนะเอามาจ้า bye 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 FC
พระจ๋าอีคนนี้ป่าพูดจะมาห่อศพก็ ตัวเอง ให้มันห่อศพตายเลย ค่ะ
bye bye FC bye bye FC
บ๊ายบายก่อน ป้าบ๊ายบายก่อน
เอาไปโชคดี
เร็วๆโอเคเยี่ยม
เดี๋ยวชุกดี
อีสัตว์
ลงท้าย